เรื่องของตัวร้ายที่เราก็ตามกันมาเป็นสัปดาห์แล้วก็คือเจ้าปลาหมอคางดำ
นี่ถึงขั้นออกประกาศจับไปแล้วด้วยนะเนี่ย
ประกาศจับเป็นที่ต้องการ wanted ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะมีการประกาศรับซื้อเนี่ยให้ราคาเพื่อเป็นแรงจูงใจให้ชาวบ้านช่วยกันจับนะครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยล่าสุดสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือว่าเรารู้อยู่แล้วว่าปลาสายพันธุ์เนี้ยปลาหมอคางดำเนี่ยมันเป็นปลาที่ถึกแล้วก็ทนมาก
เออ ครับ ใช่
น้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มอยู่ในทะเลก็อยู่ได้
น้ำเน่าก็อยู่ได้
อุณหภูมิน้ำปกติไม่ต้องพูดถึงถ้าปลาอื่นอยู่ได้อันนี้มันยิ่งอยู่ได้
ครับ ครับ
แต่น้ำร้อนไม่ใช่น้ำร้อนน้ำเดือดนะเดี๋ยวจะบอกอู้น้ำร้อนน้ำเดือดอยู่ได้
อาๆอุณหภูมิทะเลสูงขึ้นใช่ไหม
อุณหภูมิที่บ่ออย่างเช่นมีบ่อหนึ่งคุณผู้ชมครับ ไปจับเนี่ยเขาเลี้ยงกุ้งกุ้งตายหมดเลย
อืม
ปลากระพงขาวที่ล่าสุดปล่อยไปเพื่อให้กินลูกปลาหมอคางดำเนี่ย
ครับ
ก็ตายเพราะว่าน้ำในบ่อเนี่ยอุณหภูมิสูง
อา
แต่ที่อยู่รอดก็คือปลาหมอคางดำเห็นไหมคือปูตายกระพงขาวที่จะไปล่ามันเนี่ยก็ตาย
เฮ้ย ครับ
แต่ปลาหมอคางดำมันไม่ตายแล้วมันไม่ใช่แค่แบบตัวโตไม่ตายไอ้ตัวเล็กมันก็ไม่ตายด้วย
นั่นสิแถมยังบอกว่าขยายพันธุ์ได้ดีอีกต่างหาก
เนี่ยเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคิดดูว่า
อา
ความน่ากลัวความถึกทนของสายพันธุ์เนี้ย แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็จะครองพื้นที่ในประเทศไทยไปนะครับคือณตอนนี้เรากำลังหาวิธีการจัดการกับมันอยู่แต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ยมันจัดการไม่ได้แล้วอ่ะเราก็ต้องอยู่กับมันแล้วดูซิว่าวิธีการจะอยู่กับมันจะจัดการกับมันเนี่ยต้องทำยังไงกันต่ออ่ะแต่ว่าพาไปที่บ่อเลี้ยงปูแห่งนี้ก่อนนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนี่แหละก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่เจอการแพร่พันธุ์ของปลาหมอคางดำเยอะมากนะครับ
อืม
ที่บ่อแห่งนี้เนี่ยพอได้รับแจ้งนะฮะอยู่ที่ตำบลบางปูใหม่พอได้รับแจ้งว่ามีแต่ปลาหมอคางดำก็เลยไปทอดแหเพื่อจับปลาหน่อยซิดูซิว่าไอ้ที่อ้างบอกว่าเฮ้ยปลาหมอคางดำมันเยอะเนี่ยเยอะจริงไหมปรากฏนี่หว่านแหลงไป
อืม
แล้วก็ดึงขึ้นมา
ครับ
ปรากฏได้เนี่ย ที่เป็นตัวลูกตัวเล็กตัวน้อยนะครับรวมไปถึงตัวของปลาหมอคางดำเนี่ยติดขึ้นมาแล้วตอนนี้ทางประมงหรือว่าเจ้าของบ่อกุ้งเองเนี่ยก็เอามาให้ดู
เออ ครับ
เจ้าตัวนี้มีสีสันด้วยนะเห็นนะ
เออ
ก็จะมีสีเหลืองสีฟ้านะ
เหมือนเป็นสีรุ้งๆนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
จะมีสีสดใสบางตัวนี้สีสดใสสวยกว่านี้อีกนะครับ
อืม
ก็อันนี้เป็นธรรมชาติของปลาหมอคางดำถ้ามันจะเป็นสีเนี่ยก็คือตัวผู้
ครับ
ตัวผู้ทำตัวเองให้หล่อ
อา
ทำตัวเองให้หล่อด้วยกันมีสีเพื่อจะล่อตัวเมียให้มาผสมพันธุ์ด้วยนะครับคุณผู้ชมทีนี้เจ้าของบ่อก็คือคุณนทีบอกว่าเมื่อก่อนนะเลี้ยงปูทะเลนะตายหมดเลยนี่ปลากระพงเหมือนกันปล่อยไว้300ตัวก็ตายเหมือนกันเพราะมันน็อกน้ำเนื่องจากอุณหภูมิของน้ำในบ่อสูงขึ้น
ครับ
ปรากฏที่มันไม่ตายแล้วอยู่ได้ก็คือปลาหมอคางดำนะครับจับมาได้ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็น100 โลแล้ว บางส่วนก็แจกให้กับชาวบ้านเอาไปทำอาหารกินช่วยกันกินหน่อยบางส่วนพอแจกไม่หมดก็ต้องเอาไปทำลายทิ้งแต่ที่เหลืออยู่ในบ่อเยอะไหมพี่จับหมดอย่างยัง ในบ่อเนาะยังมีอีกเยอะเลยนะครับ
เออ
คือถ้าเกิดจับขึ้นมาทั้งบ่อเนี่ยน่าจะมีเป็นหลายร้อยโลนะครับคุณผู้ชมถามว่าพี่มันมาได้ไงอ่ะ มันมากับน้ำทะเล ที่เกษตรกรเนี่ยเขาจะมีการเปิดน้ำเข้าบ่อ
ครับ
เลี้ยงกุ้งเนี่ยกุ้งทะเล
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็หลุดมาตามน้ำก็เข้ามาคุณผู้ชมครับอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ช่วยเรื่องของราคารับซื้อหน่อย คือ ถ้ามันน้อยไม่มีใครอยากจับขาย
อา
และตอนนี้เคาะมาแล้วอะช่วยทำเลยได้ไหม
นั่นสิ
เพราะตอนนี้รออยู่15 บาทอะที่บอกว่ากระทรวงเกษตรจะรับซื้อนะครับก็เนี่ยฝากไปยังประมงจังหวัดสมุทรปราการและหน่วยงานต่างๆลงมาช่วยดูแลแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรด้วยครับ
อุณหภูมิน้ำร้อนที่ว่าปลาอื่นเนี่ยไม่สามารถอยู่ได้แหละ ครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย ปลาหมอคางดำเนี่ยอยู่ได้อุณหภูมิร้อนอยู่ได้
อืม
โดยที่ว่าไม่เป็นอะไรเลยปลาอื่น สู้ไม่ไหว ปล่อยกระพงไปก็ช่วยอะไรไม่ได้
อ่าฮะ
ตอนนี้นะตอนนี้ของผมนะแต่ว่าที่อื่นยังไม่แน่ใจว่ายังไง แต่ว่าของผมปล่อยไปนี่มันช่วยอะไรไม่ได้เลย บางทีปล่อยไป300ตัวก็ น็อกน้ำตายมั่งเจอปัญหาไอ้ปลาเนี่ยมันคุมปลากระพงหมดเลยทำให้ออกซิเจนทางน้ำเนี่ยมันแย่งกันหมดบางทีก็อยากจะให้ เข้ามาช่วยเหลือทางเนี่ย ทางเรื่องราคาปลาหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ ราคาดีก็ ชาวเกษตรกรจะได้มีที่จำหน่าย
อืม
มันจะได้หมดไปด้วย
ครับ
เพราะว่า
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะข้อมูลเนี่ยของนายกสมาคมการประมงคลองด่านเองเนี่ยเขาบอกว่าหลายคนเนี่ยเอาลูกปลาหมอคางดำจับใส่ขวดมาให้ดูเลยนะเนี่ยให้เห็นกันชัดๆไปเลยเนี่ยใส่ขวดพลาสติกลงไปแล้วเห็นบอกว่านี่จุดนี้มันก็ว่ายน้ำกันชิลสบายใจเลยมันอยู่ได้อะมันอยู่ของมันได้คือบ่อตรงที่เราเห็นนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันมีขนาดประมาณ2ไร่นะฮะเจอว่าจับปลาหมอคางดำเนี่ยได้กว่า100โลแล้วและไอ้100
นี่ ครับ
จับขึ้นไปแล้วประมาณ 2 หัวใหญ่
โลนี่ ไม่ใช่ว่ามันยังหมดไม่หมดด้วยนะมันยังมีอีกเยอะเลยคุณผู้ชม
ยังมี เหลืออยู่ในบ่อ
และคือที่สำคัญและถ้ามันบ่อใหญ่กว่านี้ล่ะอะไรมันจะเกิดขึ้นเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้มีการจับปลาหมอมายันใช่ไหมฮะ
นี่ไอตัวนี้ อันเนี้ยเป็นปลาหมอมายันเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็น
เออ
alien species
ใช่
นะไอตัวนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันนี่เผื่อว่าใครไม่รู้จักว่าหมอมายัน
เออ
เราจะได้ยินแต่หมอคางดำใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นมายัน
อันนี้ดูมันริ้วๆดูดิ
แล้วเอาหมอมายันไปสู้กับหมอคางดำได้ไหมอะ
มันสายพันธุ์เดียวกันเพราะฉะนั้นมันมีแต่ทำลายสัตว์
เออมันจะไป
อันนี้ก็เป็นปัญหาเป็น alien
น้ำสิ่งมีชีวิตเล็กๆและ
ใช่
species เหมือนกัน
พืชน้ำที่จะโดนมันกินพวกนี้
ก็มีคางดำมายันบัตเตอร์
ครับ
กินเหี้ยนหมดครับ
จากการสอบถามเจ้าของบ่อเขาบอกว่าเขาเคย จับขึ้นไปแล้วประมาณ2หลัวใหญ่แต่มันก็ยังเหลืออยู่
อืม
นี่ขนาดแค่บ่อเล็กๆและถ้าเป็นทะเล
อืม
มันจะไปขนาดไหนคะ
อืม
และบ่อนี้คืออุดมสมบูรณ์มากเป็นบ่อที่ ปลาหมอคางดำตัวใหญ่ ใหญ่มาก
อืมเนาะตั้ง
ตั้งแต่จับมาครั้งนี้ใหญ่สุดเลยค่ะอันนี้น่าจะเป็นมายันนะ
มายันอันนี้เป็นปัญหาไหมเป็นปัญหา
อันนี้ก็เป็นปัญหาเป็น alien species เหมือนกัน
อ๋อ
ก็มีคางดำมายันบัตเตอร์
อืม
ตายแล้วมีแต่ alien species สร้างปัญหาไปหมดแล้วคุณผู้ชม
เออ
นี่คือที่สมุทรปราการนะครับ
ครับ
ส่วนคลองประแสแหล่งท่องเที่ยวที่จังหวัดระยองคุณผู้ชมนี่หลายคนบอกมีโอกาสไปเที่ยวแล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าก้มหน้าดูปลาในแม่น้ำเนี่ยหมอคางดำก็มาแล้วเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวบอกโอ้ มากันเยอะเลย ปลาอื่นๆที่เคยเห็นอย่างเช่นปลาหมอเทศ ปลาลายเสือปลาเข็มหายไปไหนหมดแล้ว มันคงกินลูกปลาพวกนี้ไปหมดแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วไอ้พวกปลาหมอคางดำเนี่ยดูสิ พอมันมากันเยอะแบบนี้
ครับ
เวลานักท่องเที่ยวไปให้อาหารปลาอื่นๆมันก็แย่งกินกันจนหมดนะครับซึ่งชาวบ้านบอกว่าปลาหมอคางดำมาอยู่ที่นี่หลายปีแล้วนี่ตอนแรกก็คิดว่าเป็นมาปลาหมอเทศปรากฏไม่ใช่เนี่ยเพิ่งจะมารู้ตอนนี้แหละพอข่าวมันดังเนี่ยปลาหมอคางดำนะครับไล่กินทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบ่อหมดเลยที่อยู่ในคลองซึ่งชาวบ้านฝากว่า อยากให้หน่วยงานรัฐมาช่วยจัดการพวกปลาหมอคางดำด้วยครับ
ใช่เมื่อก่อนมีปลาหมอเทศเบิกบาน แล้วตอนนี้ ตอนนี้ไม่เหลือแล้ว อันนี้ปลาหมอคางดำก็สมัยตอนหมอเทศเยอะๆก็เอามันมาปล่อยมันก็กินปลาหมอเทศหมด มันก็เลยเหลือแต่คางดำนี่ไง
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องรอดูมาตรการที่รัฐออกมาว่าสามารถที่จะแก้ไขการแพร่พันธุ์ของปลาหมอคางดำได้ไหม
อืม
ปล่อยกระพงขาวไปกินลูกปลาหมอคางดำแล้วก็สนับสนุนให้ช่วยกันจับปลาหมอคางดำแล้วก็เกษตรกรหรือใครก็ตามที่จะเอามาขายเนี่ยรัฐจะให้ราคากิโลกรัมละ15 บาทแต่มาตรการรับซื้อปลาหมอคางดำเนี่ย15 บาทเนี่ย เคยทำมาแล้วเมื่อปี61นะ
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยพรรคก้าวไกลบอกว่ามันไม่ได้ผลนะ
ใช่ คือจริงๆ แล้วเรื่องนี้เนี่ยทางคุณกายณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์เนี่ยเขาออกมาพูดไว้บอกอ่ะพอตอนนั้นปี 61 มันทำไปแล้วตอนนั้น
ครับ
20 บาทด้วย ไม่ใช่ 15 บาท
ให้มากกว่าตอนนี้อีก
ให้มากกว่าด้วย แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเลย และภาพเป็นยังไงล่ะ ตอนนั้นปี 61 นี่ 67
ครับ
ระบาดหนักกว่าเดิมด้วย เขาบอกว่าจริงๆ แล้วไอ้วิธีการนี้เนี่ยมันไม่ได้แก้ตั้งแต่ต้นตอ เพราะฉะนั้นอยากให้รัฐบาลเนี่ยฟังเสียงสะท้อนหน่อย และหามาตรการเชิงรุก ว่าควรจะจัดการกับเรื่องนี้ยังไงต่อไปดีกว่า และที่สำคัญอยากให้รัฐบาลเนี่ยรับปากประชาชนเลยได้ไหมว่าจัดการได้แน่นอนโอ้โหมันยากเหมือนกันนะจะจัดการยังไงเนี่ยสุดท้ายคุณกายเองพูดนะครับบอกว่าสิ่งที่ประชาชนอยากรู้ที่สุดเลยคือไอ
ครับ โอ้โห
alien species ตัวนี้เนี่ยมันเข้ามาในไทยได้ยังไงใครเป็นคนทำให้มันหลุดเข้ามาแบบนี้เพราะฉะนั้นช่วยตอบคำถามตรงนี้ให้กับประชาชนด้วย
ซึ่งเรื่องนี้ก็ถกเถียงกันอยู่นะครับสรุปใครเอาเข้ามาหรืออย่างไรนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าในระหว่างนี้เนี่ยปลาหมอคางดำนะครับจับได้ก็ทำเป็นเมนูได้เพราะที่ครัวลุงรง
ครับ อืม
ก็คือของคุณจตุรงค์นะครับปรากฏว่าโอ้ลูกค้าช่วงนี้วันหยุดยาวด้วย
ใช่
ลูกค้าเยอะแล้วมาอุดหนุนมาช่วยกินปลาหมอคางดำเพราะว่าร้านครัวลุงลงเนี่ยรับซื้อปลาหมอคางดำในราคากิโลกรัมละ20 บาท
อืม
ก็จะมี4เมนูนะคุณผู้ชมนะที่ตอนนี้ทางร้านเขาจะเอามาทำเป็นปลาหมอคางดำราดพริกโบราณ
ชูชีปลาหมอคางดำคุณต้องมาลอง
ชูชีปลาหมอคางดำป ลาหมอคางดำทอดกระเทียมพริกไทย
อร่อยไม่แพ้ชูชีปลาเนื้ออ่อน
และปลาหมอคางดำราดน้ำปลา
และที่สำคัญ ถูกมากๆชูชีปลาเนื้ออ่อน
ในราคา100 บาทนะครับ ซึ่งตัวของลุงรง
400แต่ชูชีปลาหมอคางดำ
ยืนยันเลยว่าเนี่ย
100 เดียว
ตั้งใจทำเพื่อช่วยแก้ปัญหาส่วนหนึ่งนะครับ
ชูชีปลาหมอคางดำคุณต้องมาลอง
แล้วก็จะได้เป็นโมเดล ให้กับร้านอื่นๆ
อร่อยไม่แพ้ชูชีปลาเนื้ออ่อน
ทำตามเพราะเชื่อว่าถ้าคนไทยช่วยกันจับช่วยกันกินเนี่ย
และที่สำคัญ ถูกมากๆชูชีปลาเนื้ออ่อน
หมอคางดำหมดไปจากประเทศไทยได้แน่นอนครับ
400ณขณะนี้ ฉู่ฉี่ปลาหมอคางดำ คุณต้องมาลอง อร่อยไม่แพ้ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน และที่สำคัญถูกมากๆ ฉู่ฉี่ปลาเนื้ออ่อน 400 แต่ฉู่ฉี่ปลาหมอคางดำ100เดียวพอค่ะ
อ่ะก็เชื่อว่าตอนนี้เนี่ย หลายร้านนะครับร้านอาหารเนี่ยก็น่าจะมีการจัดเมนูเป็นปลาหมอคางดำ
ครับ
ผมเชื่อว่าใครที่ยังไม่มีโอกาสได้ลองลิ้มชิมรสพอเห็นเมนูนี้ถ้าผมคนหนึ่งไปร้านอาหารก็จะลองสั่งมาชิม
ใช่
เพราะหลายคนก็ยืนยันแล้วว่าเนื้อมันน่ะถ้าเอามาปรุงรสเนี่ยก็อร่อยไม่แพ้ปลาอื่นๆ
ก็น่าลองเหมือนกันนะยังไม่มีโอกาสได้ลองเลย
ถ้าลองแล้วมาบอกด้วย
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสลองจะมาเล่าให้ฟังนะฮะว่ารสชาติมันเป็นยังไงนะฮะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ